สวัสดีครับ เย็นวันนี้เราอยู่ที่โครงการ แอล ที Home ป่าลวกนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูบ้านที่ กำลังที่จะส่งมอบลูกค้านะครับ อ อยู่ที่ แอล ที Home นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวพาไปพบกับพี่ทองนะครับคนที่ดูแลนะครับ ดูแลช่างแล้วก็ดูแลการงานก่อสร้างวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ทอง
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยครับพี่ทอง
อ่าพวกผม อ่าเป็น ผู้ดูแลอยู่ที่นี่นะครับ ผมช่วยช่วยขายด้วยนะครับเนาะ
อืม
คือบ้านบ้านบ้านของการโครงการของเรานะครับ ก็จะเป็นรูปแบบอ่าสไตล์โมเดิร์นนะครับผม
ครับ
แล้วก็จะ เป็นบ้านบ้านบ้านเออบ้านชั้นเดียวนะครับ บ้านชั้นเดียว
ครับ
อ่ะแต่ว่า จะยกสูงยกสูงมากนะครับยกสูงพิเศษนะครับ
อืม หลังคาจะยกสูงใช่ไหมครับพี่ยง
ครับหลังคาของโรงรถก็จะสูงพิเศษนะครับ ดู
อืม
ความกว้างของโรงรถเนี่ย ห้าเมตรห้าสิบนะครับ ยาวก็หกเมตรห้าสิบนะครับ ผมจอดรถได้สบายสองคันเลยนะครับ
อ๋อ จอดรถสองคันได้สบายรถกระบะนะครับ
สบายสบายนะครับผม
อาจจะ ตอนนี้งานเสร็จกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับพี่ทอง
ตอนนี้ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วจะส่งมอบลูกค้าเมื่อไหร่ครับ
ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าไม่เกินธันวานี้ครับ ไม่เกินธันวานี้
อืม
ภายในธันวา นะครับโรงรถของเราก็ตกแต่งตกแต่งด้วยแผงโชว์นะครับ
อ่านี่ครับ
นะครับตกแต่งตกแต่งแผงโชว์ตรงนี้ก็จะปูกระเบื้องนะครับ ปูกระเบื้องเต็มเลยนะครับ
ปูกระเบื้องนี้ด้วยนะครับอืม
ครับปูกระเบื้องให้เต็มเลยขนาดสี่สิบคูณสี่สิบนะครับ
อืม
ปูกระเบื้อง
แล้วพื้นพื้นรถนะพี่
พื้นพื้นรถนี่ก็จะเป็นอ่าเป็นแบบ เทแล้วก็ขัดขัดให้ผิวมันเรียบนะครับ
อืม
ตรงนี้
ปูกระเบื้องไหมครับอันนี้
ไม่ไม่ปูครับ แล้วนี่แล้วแต่ลูกค้าต้องการเพิ่มไหม
อ๋อ
นะครับถ้าต้องการเพิ่มก็จะปูให้นะครับ
ครับ
แต่แต่ในโครงการเราจะมีเป็นแบบนี้นะครับ
ครับ บ้านหลังนี้อ่า ได้ข่าวว่ามีห้องน้ำพิเศษ
ครับห้องน้ำตรงนี้อ่าเดิมแล้วเดิมทีเรามีในโครงการมีอยู่สองห้องนะครับสองห้องก็จะกว้างอยู่เมตรห้าสิบ
อืม
ยาวสามเมตรนะครับสองห้อง ครับแต่แต่หลังนี้ลูกค้าต้องการเพิ่มพิเศษอีกสองห้องในตัวก็เป็นสี่ห้องนะครับ
ต้องการห้องน้ำพิเศษ
ครับลูกค้าต้องการห้องน้ำในตัวอีกสองห้องในตัวก็จะเพิ่มหลังนี้ก็พิเศษเป็นสี่ห้องนะครับ หลังนี้ก็จะพิเศษให้สี่ห้อง
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูข้างในครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับ ห้องครัว
อืม
อันนี้เป็นห้องพักทานข้าวนะครับ พักทานข้าวก็ประมาณสามเมตรคูณสามเมตรนะครับความกว้างห้องพักทานข้าว
ครับ
จะติดกับห้องครัวนะครับ
อืม ครับ
ติดห้องครัว อันนี้ก็จะเป็นซิงค์นะครับ ซิงค์นะครับกับข้าวนะครับเป็นแก๊สแล้วก็ซิงค์ล้างจานนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบานกระจกสไลด์หน้าต่างครับ ลูกค้าก็จะมองเห็นภาพด้านนอกวิวด้านนอกสวยๆ
ได้ชม ได้ชมวิวด้วยนะครับอืม
ใช่ครับ ส่วนนี้เราก็จะมีแถมฮูดดูดควันให้นะครับ ตรงแก๊สตรงนี้ฮูดดูดควันนะครับ
อืม ครับ
ก็ระบายออกข้างนอกก็จะออกทางข้างนอกนะครับ
อืม ครับ
ตรงนี้ก็ด้านนอกก็จากห้องครัวมาประตูสวิงมาด้านนอกนะครับ ก็จะเป็นชานพักตรงนี้สามารถลูกค้าก็ซักล้างได้นะครับอะไร
อืม อันนี้เป็นซักล้างนะครับ
ครับซักล้างครับ
อืม
จะเป็นเครื่องซักผ้าอะไรก็ลูกค้าก็ วางแผนได้นะครับ
ครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องอ่าห้องน้ำแล้วก็ห้องนอนนะครับ
ตรงนี้นะครับ ห้องนอนที่ลูกค้าเพิ่มห้องน้ำในตัวอีก
อืม
อีกอีกสองห้องนะครับ ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำพิเศษเพิ่มขึ้นมาครับขยายออกจากด้านหลังนะครับ
นอกเหนือจากในแบบนะครับ
ใช่ครับในแบบ
ห้องน้ำกว้างเลยนะครับ
ครับผมก็จะเมตรห้าสิบคูณสามเมตรเหมือนกันครับห้องน้ำ
อืม
ห้องนอนห้องนอนตรงนี้ก็ สามเมตร คูณสามเมตรห้าสิบครับ
ครับ
ห้องนอนที่สามครับมาดูห้องนอนที่สอง
อืม อ่า เดี๋ยวเดินไปนี้อ่า
ในส่วนห้องนอนที่สองนะครับก็จะกว้างสามเมตรครึ่งคูณสี่เมตร
ครับ
ครับผมอันนี้ก็ห้องน้ำพิเศษลูกค้าขอเพิ่มเหมือนกันในตัวนะครับ
แต่นี้นอกเหนือจากแบบอีกห้องหนึ่ง
ใช่ครับแต่ละห้องก็ลูกค้าต้องการเพิ่มเป็นห้องน้ำในตัวทุกห้อง
อืม อืม
ครับ
ทุกห้องนอนครับ
ใช่ครับ
อันนี้หน้าต่างจะมี
หน้าต่างอันนี้ก็จะเป็น บานแสงบานแสงครับบานแสงบานบานปิด
แสง ชมวิวได้ด้วยนะครับ
ใช่ครับบานแสงบานปิด
อืม
สูงอยู่ทั้งสามแผงนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำรวม
อ๋อ
ห้องน้ำรวมครับ
ห้องน้ำใหญ่กว้างมากครับ
ครับห้องน้ำรวมครับ
อันนี้ ยังไม่ได้ฉาบนะเดี๋ยวปูกระเบื้องก่อน
ครับ น้ำรวม อันนี้ก็เป็นห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำในตัว เป็นห้องน้ำห้องนอนใหญ่นะห้องน้ำห้องพิเศษ
อืม
ครับทีนี้ก็
แล้วห้องนี้ห้องนี้
จะเป็นห้องแต่งตัวครับ
อ๋อ
ห้องแต่งตัวลูกค้าก็จะมีบานหน้าต่างกระจกโปร่งแสงเหมือนกัน
อาบน้ำมาแล้วก็แต่งตัวห้องนี้
ใช่ครับแต่งตัวห้องนี้
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่
อืม
นะสี่คูณสี่เมตร
อืม
ครับสี่คูณสี่เมตร
สิบ สี่คูณสี่เมตรสิบสองสี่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 สิบหก
ครับ สี่คูณสี่เมตรส่วนเพดานเพดานฝ้าจากกระเบื้องกระเบื้องไปถึงฝ้าของเราทั้งในตัวบ้านทั้งหมดนะครับอยู่ที่สามเมตรครึ่งจะสูงมากครับ
ครับ อืม
อากาศเย็นสบาย
ครับ
ครับ
ดูโล่งดีนะครับ
ดูโล่ง
อืม อันนี้
นะครับเพดานสูงนะครับ
เพดานนี่สามเมตรครึ่งหรือเปล่า
สามเมตรห้าสิบครับจาก
สามเมตรห้าสิบ
จากฝ้าลงมาหากระเบื้องนะครับ
อืม
หลังกระเบื้องสามเมตรห้าสิบ
ครับ
ทั้งหลังนะครับภายในทั้งหมดเลย
ครับ
ทีนี้ออกมานี่ก็จะเป็นห้องโถงนะครับ ห้องโถงเรากว้างสามเมตร สามเมตร กว้างสามเมตร ยาวก็ประมาณ อ่าเจ็ดเจ็ดเมตร
กว้างสามยาวเจ็ดนะครับอืม
ยาวมาเจ็ดเมตรครับประมาณครับประมาณเจ็ดเมตร
ห้องโถง
ห้องโถงใหญ่
เข้ามาหน้าบ้านนะครับ
ห้องโถงใหญ่
ครับ
นะเดี๋ยวจะไปกันรีวิวนะ นี่อย่างแล้วว่า
ครับ
ครับ
ห้องจะกว้างมากนะครับ อันนี้ถ้ามองเข้าไปในตัวบ้านอืมครับ
ครับห้องโถงขึ้นมา ครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นระเบียงทางขึ้นนะครับทางขึ้นบ้านนะครับ ระเบียงทางขึ้นบ้านเป็นจะเป็นบันไดขึ้นตรงนี้สองชั้นพี่ถอยห่างมา
อืมครับ
เป็นบันไดขึ้นสองชั้นนะครับ
ครับ
แล้วก็จะระเบียงหน้าบ้านนะครับผมตรงนี้ก็จะมีราว
เหลือพื้นที่อันนี้จะทำ
ครับ
เป็นราวกันกันตกด้วยใช่ไหมครับ
ราวราวกระจกกั้นครับจะเป็นจะเป็นงานเหล็กนะครับเนาะ
อืม
แล้วตรงนี้ก็จะเป็นอ่าที่ให้ลูกค้าได้ปลูกปลูกหญ้า
มีสนามหญ้ารอบรอบนะครับ
ครับข้างๆครับนั้นอันนี้ที่ผู้ผิดอันนี้เป็นไอ ไอ อะไรที่เขาเรียกนะ อะไรนะ
อันนี้ด้านนี้คือไว้
ครับพื้นที่ใช้สอยครับ
ที่สอยไว้ปลูกหญ้า
ครับผมพื้นที่ใช้สอยตรงนี้
รอบ โครงสร้างดูแข็งแรงนะ
ครับผม
ใช้เหล็กมาตรฐานนะ เหล็กใหญ่ด้วย
มอกครับ
ใช้เหล็กใหญ่เหล็กเต็มนะครับเสา เสาก็ใหญ่ครับ หลังคาดูหนาครับ อันนี้เรารับประกันโครงสร้างทุกหลังนะครับพี่น้อง
ส่วนพี่ถอยมานะ
นะครับนี่ตัวบ้านดูใหญ่แล้วก็ดูสูงครับเนื่องจากว่าทางโครงการเนี่ยก็จะมีการ เพิ่ม ให้ความไอความสูงขึ้นไปอีกห้าสิบเซนนะครับ สูงขึ้นไปเพื่อให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกแล้วก็บ้านก็จะดูสูงนะครับ
โล่งสบายไม่ร้อนไม่ร้อนด้วยครับถ้าร้อนก็จะเย็น
น่าลอง
ประหยัดแอร์สำคัญประหยัดแอร์
ครับ
จะประหยัดแอร์ครับ
ประหยัดแอร์หลังคาหลังคาก็จะเป็นแบบ
ใช่ครับ
แผ่นเรียบนะครับ
หลังคาแผ่นเรียบใต้ข้างล่างเราก็จะมี อ่าฉนวนกันความร้อนนะครับเป็นลูกค้า
ครับ
ระบบด้านล่างก็จะเป็นระบบกำจัดปลวกเราได้วางระบบไปหมดแล้วนะครับ นี้พอครับ
อันนี้อ่า สีเดี๋ยวก็สีลงใช่ไหมครับสี เหลืองานสีงานกระจก
ครับผม มันสีภายนอกครับสี
ไฟนี่เสร็จยังครับ
ไฟนี่เดินเราตอนนี้เราเดินสายลอยไปแล้วครับที่เหลือก็จะเป็นวางบล็อกวางสวิตช์นะครับ
อืมครับ
วางบล็อกวางสวิตช์ฝ้าภายในตอนนี้เราเสร็จแล้วเหลือแต่เฉพาะภายนอกนะครับ
ครับ
ภายในเราเสร็จหมดแล้ว เพราะหลักๆก็จะเหลือแต่งานสีนะครับสีกระเบื้อง ครับที่ที่ที่ยังต้องต้องต้องทำต่อเนื่องอยู่นะครับ สีกับกระเบื้อง ที่เหลือก็จะเป็นงานเก็บ
ยังเหลืออีกหลายแปลงไหมครับพี่ทอง
ก็เหลืออีก ประมาณสี่แปลงครับผม
สี่แปลงถ้าลูกค้าสนใจที่จะมาอ่าเยี่ยมชมโครงการแล้วก็จะมาอ่าดูอ่า ในเรื่องของการก่อสร้างแล้วจะต้องมายังไงครับ
ก็ติดต่อทางเพจนะครับทางเพจ แอล ที Home คุณศิวโรจน์นะครับ ลูกค้าสามารถเข้าไปดู ตัวอย่างบ้านนะครับเรื่องนั้นได้เลยแล้วก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้นะครับ ฝากด้วยนะครับโครงการ แอล ที Home
แล้วถ้าอ่าถ้ามาจากอ่าเชียงรายแล้วจะมา โครงการของเรานี้ตั้งอยู่ระหว่างอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ระหว่างกลางของมราชภัฏกับมแม่ฟ้าหลวง แล้วก็ใกล้มหาลัยใกล้ โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ นะครับ
แล้วทางเลี้ยวเข้ามานี่มีจุดสังเกตอะไรมั้งหรอ
จุดสังเกตก็ง่ายๆครับอยู่ตรงข้ามกับศูนย์มิซูโซโรมศูนย์มิซูนะครับโซโรมมิซู ครับจะอยู่
เข้ามาประมาณกี่ร้อยเมตรครับผม
ประมาณเก้าร้อยเมตรครับ
เก้าร้อยเมตร
ครับติดถนนติดถนนเลย
แล้ว ติดถนน ตรงเข้ามาอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
แล้วโครงการอยู่ด้าน
ด้านซ้ายครับสังเกตง่ายๆครับป้ายก็จะติดว่า
ด้านซ้ายมือ
แอล ที Home นะครับ
อ๋อ มีป้าย แอล ที Home ขนาดใหญ่เลย
ใช่ครับอยู่ซ้ายมือนะครับป้ายใหญ่ๆสังเกตง่ายเลย
อืม อันนี้จะเข้ามาชมได้ทุกวันไหมครับ
ได้ยินดีครับผมรับเชิญเลยครับเชิญเข้ามาได้ชมได้ทุกวันเลยครับ
อืม ครับ
ครับผม
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ทองนะครับอ่าที่ให้ข้อมูลนะครับ
ครับผมยินดีมากครับ ครับผม
อ่าก็ขอฝากอ่าบ้าน แอล ที Home นะครับ โครงการนางแลป่าลวกนะครับ ให้ถ้าหากว่าสนใจก็เข้ามาดูโครงการได้ทุกวันนะครับอ่า สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ
สวัสดี